วันนี้โรงทานนะคะของเจ้าภาพเจ๊สุยนะคะ เจ๊สุย Channel นะคะ
มาดามสุย
มาดามอ๋อโทษทีโทษทีมาดามสุย Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาดามสุยสาว
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาดามสุย Channel จากเมืองสกลนครนะคะ คนนี้นะคะ ดูหน้าให้ดีๆนะคะ คนนี้คนสวยนะคะ โอเคค่ะ มาโรงทานข้าวต้มนะคะข้าวต้มแล้วก็ปิ้งหมูนะคะ คนปิ้งหมูก็เหมือนจริงๆนะคะ เหมือนจริงๆค่ะ ปิ้งหมูนี่ อร่อยไม่อร่อยดูที่คนปิ้งนะคะ คงจะอร่อยมาก อุดมสมบูรณ์กันทุกๆคนนะคะ ทั้งคนแจก สังเกตว่าอร่อยหรือไม่อร่อยต้องดูที่คนแจกนะคะ คนแจกอร่อยที่สุดเลย
คนสวยคนแก่เนี่ย
คนข้างหลังก็อยากออกกล้องด้วยนะคะ